สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่อาจารย์อธิษฐานไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำคลิปสำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ ในเดือนพฤศจิกายนให้นะคะ เราดูกันว่า คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนี้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวจะเป็นแนวทางให้ได้แยกแยะตามวันนะคะ เศียรที่ได้นะเป็นเศียรปู่เพชรลูกันนะคะแล้วก็เศียรพระแม่สุรสวดี นะคะ แล้วก็เศียรพระพรหมนะคะ พระแม่สุรสวดีกับพระพรหมเนี่ย ท่านเป็น สามีภรรยากันนะคะ อันนี้เปิดไพ่มาวันอาทิตย์ สุดยอดเลยนะคะ เปิดมาได้เป็นคู่คู่กันเลยนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ตีความหมายว่าถ้าในเชิงเกี่ยวกับความรักเนี่ย คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ปัญหาเรื่องคู่นะ ปัญหาเรื่องคู่เรื่องความรัก ก็จะมีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น อยู่ด้วยกันแล้วแบบว่ามีความสุขอะค่ะ มีความสุขมากขึ้น ต่างคนก็ต่างเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นอะนะคะ เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยก็จะมีบ้าง มันมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้อยลง เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ย ก็เหมือนกับคู่บุญนั่นแหละนะ คุณจับได้ไพ่ ทั้งสองเศียรนี้มานะ เป็นคู่บุญคู่บารมีอยู่แล้ว แต่ว่าคนเราอะเกิดมาคนละท้องพ่อท้องแม่ก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่ อยู่ที่สภาพการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ก็จะปรับจูนกันได้เองนั่นแหละนะคะ เพราะว่าในไพ่นี้บอกว่าก็ยังรักสมัครสมานสามัคคีก็มีการให้อภัยอะไรกันซึ่งกันและกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ มีแค่บางเรื่องที่จะทำให้เราไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง แต่ดู รวมในเรื่องความรักนะคะ ยังเป็นไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าคุณได้ ไพ่ปู่เพชรฉลูกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในจุดเนี้ยความรักอาจารย์มองว่ายังไปได้ดีนะ ในส่วนของเรื่องงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สมองของคุณจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะ ความคิดความอ่านของคุณจะมีไอเดียใหม่ๆ สมองโล่งปลอดโปร่งนะ ทำให้คิดงานออกได้เรื่อยๆเลย อะไรที่เคยคิดแล้วเอาพับใส่สมุดเก็บไว้ นะ ช่วงนี้อาจจะมีไอเดียแบบนั้นอะเก่าๆผุดออกมาผุดออกมาแล้วก็เป็นรื้อหนังสือหรือสมุดที่เขียนเขียนไว้อะเอากลับขึ้นมาทำใหม่ได้นะคะเอากลับขึ้นมาคิดใหม่ได้นะคะมีไอเดียแปลกๆที่สามารถสร้างเงินได้เยอะด้วยสร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะไอเดียอันนี้ดูเหมือนแบบว่าเอ่อมันจะไม่ใช่ สิ่งแบบที่คนอื่นเขาทำกันอะแต่คนวันอาทิตย์อะสามารถทำแปลกๆแล้ว บันดาลให้เกิดเงินได้ จากไอเดียแปลกๆนี่แหละนะลองลองดูนะคะบางทีเราอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเราจะคิดออกนะอยู่เงียบๆอยู่นิ่งอยู่กับตัวเอง จะมีอะไรที่แบบทำให้เราสมองโล่งมากเลยแล้วก็คิดได้เยอะคิดได้เยอะแล้วสามารถเอามาทำได้จริงด้วยนะคะต้อง คนวันอาทิตย์ต้องกล้านะต้องกล้าที่จะทำถ้าคิดได้แล้วปุ๊บก็ต้องกล้าที่จะทำนะคะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเสียโอกาสเลยนะ ลองดูนะคะบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราคิดอันนี้แปลกๆแล้วมันเป็นไปได้หรอ แล้วมันจะได้เงินหรอชีวิตเราจะอยู่ได้กับความคิดแปลกๆแบบนี้ไหมอย่างเงี้ย แต่อาจารย์มองจากไพ่เศียรสามใบที่เกิดขึ้นนะมันแปลกแต่คุณได้เงินคุณอยู่ได้ในสภาวะแบบนี้มันก็จะมีอย่างอะไรอะที่เขา เอ่อมีไอเดียขายของแปลกๆเห็นไหมที่เอาเอากะลามาใส่เป็นชามก๋วยเตี๋ยวเอากระบอกไม้ไผ่มาใส่น้ำใส่ก๋วยเตี๋ยว แบบนี้นะคะหรือว่าใส่ชุด เป็นยอดมนุษย์ขายของอย่างเงี้ยก็คือเป็น character ใหม่ๆหรือว่าเขาตำส้มตำใส่ชุดไทยตำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยสนุกสนานเฮฮาหรือว่า อย่างบางคนอาจารย์เห็นในทีวีที่เขาขายกุ้งอ่ะ เขาก็มายืนเต้นริมถนนเรียกลูกค้าแบบนี้กลายเป็นว่าขายดีขายดีเลยนะคะเนี่ยก็คือคนวันอาทิตย์อาจจะเกิดไอเดียแบบนี้ ในในชิ้นงานของตัวเองก็ได้นะ แล้วทำให้ได้เงินเยอะลองดูนะคะอันนี้ฝากไว้เลยเพราะว่ามีเกณฑ์มากเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คนวันอาทิตย์อย่าลืมจะต้องสวดมนต์ไหว้พระนะแล้วนั่งสมาธิเงินจะเข้ามากสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ยิ่งจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะยิ่งสวดมนต์ยิ่งนั่งสมาธิสมองยิ่งคิดได้เยอะ นะแล้วส่วนในเรื่องของการเงินน่ะชาววันอาทิตย์น่ะก็ยังมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะแล้วก็จะมีโชคลาภเพราะว่าดวงเริ่มดีนะคุณได้ไพ่ใบเนี้ย เริ่มจะดีขึ้นทุกอย่างจากที่มันเคยแย่เคยอะไรที่มันแบบสับสนไม่มีหนทางจะเดินทางไหนจะซ้ายจะขวาณตอนเนี้ยในเดือนพฤศจิกาเนี่ยอาจจะเห็นลู่ทางแล้วว่าเราจะเดินไปทางไหนแล้วมันจะดีนะคะทิศทางมันเริ่มเปิดครูบาอาจารย์เริ่มเปิดให้นะเทวดาเริ่มเปิดทางให้ก็จะมีหนทางแปลกๆใหม่ๆให้ได้ลองเรียนรู้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องกล้าคิดกล้าทำแล้วรวย นะคะกล้าคิดกล้าทำแล้วรวยแน่นอนนะคะ ในส่วนเรื่องสุขภาพของคนวันอาทิตย์เนี่ย ให้งดของร้อนนะของอะไรที่มันเป็นแบบร้อนๆน่ะนะร้อนมากๆอย่างเช่นอะไรอย่างกินน้ำเดือดๆอย่างกินก๋วยเตี๋ยวร้อนจัดๆอะไรเงี้ยหรือว่ากินผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนนะคะพวกนี้ก็คือต้องงดก่อนระยะนี้นะสักเดือนนึงเอาแค่แบบอุ่นๆก็พอนะเพราะว่า เออมันอาจจะทำให้ อืมเอาง่ายๆแล้วถ้ากินร้อนมากบางทีเราไม่มีสติเงี้ยยกกระดกพรวดมันก็ลวกลวกลิ้นลวกปากเราอย่างเงี้ยแล้วบางทีในตัวเราร้อนอยู่แล้วกินร้อนๆเข้าไปอย่างทุเรียนอย่างเงี้ยกินร้อนๆเข้าไปลำไยร้อนๆแบบนี้นะมันจะ อาจจะทำให้แบบเกิดร้อนในบางคนกินเหล้านะแต่ทุเรียนก็ยังมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์งดก่อนกินพวกผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นไปกินมังคุดนะกินมังคุดกินอะไรไปแล้วอะไรที่มันเป็นของหวานๆช่วงนี้ คนวันอาทิตย์ต้องงดก่อนนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบจะร้อนใน ความดันขึ้นเบาหวานขึ้นนะคะช่วงนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องการกินการนอนด้วยแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็จะสุขภาพแข็งแรงเรื่องพวกนี้ก็จะอาจจะเป็นแค่แบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็หายไปไม่ไม่ได้เป็นเรื้อรังนะคะแต่คนไหนที่ชอบมากๆแล้วก็กิน ทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงเนี่ยภายหลังมันจะเป็นเยอะนะเราไม่หายนะคะนะช่วงนี้ถ้าได้ฟังคลิปแล้วก็เบาๆนิดนึงเผื่อ เออมันจะดีขึ้นนะคะ เรื่องสุขภาพของคนวันอาทิตย์มีแค่นี้นะคะมีไม่ไม่รุนแรงเท่าไหร่แค่เฝ้าระวังเฉยๆนะคะส่วนเรื่องโชคลาภก็จะมีเข้ามาเมื่อกี้บอกแล้วแต่ว่าต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะปฏิบัติเยอะๆแล้วเดี๋ยวโชคลาภก็จะมาเองนะคะส่วนเรื่องคู่เรื่องครอบครัวดีอยู่แล้วนะคะคนที่ โสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจนะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจพบพบคู่อ่ะพบคู่แท้นะคะมีเกณฑ์ที่จะพบคู่แท้หรือบางคนตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานะความเป็นเพื่อนก็ได้ นะความเป็นเพื่อนแล้วก็ คบอะไรกันดูใจมาแล้วก็ค่อยๆเดี๋ยว เอ่อจะพัฒนา เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ เนี่ยก็เหมือนกับว่าเจอคู่แท้แต่บางคนก็เจอคู่แท้ในลักษณะว่าเป็นกัลยาณมิตรก็มีนะคะไม่ได้เหมือนถึงว่าความรักอย่างเดียวนะหรือว่าเจอหุ้นส่วนเจอ partner ที่แบบ เป็นกัลยาณมิตรเป็นคู่แท้อุดหนุนจุนเจือกันไม่เคยคดโกงกันดีต่อกันแบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ ยังไงก็อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นิดนึงนะคะเผื่อมีคลิปอะไรดีๆออกมาเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนก็จะได้ฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะขอบคุณค่ะ